แม่นางกวัก เทพีแห่งการค้าขาย ขอพรอย่างไรให้สำเร็จดังหวัง ในสายตาของคนไทย โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย แม่นางกวักไม่ใช่แค่รูปปั้นหญิงสาวในชุดไทยที่ตั้งอยู่บนหิ้ง หรือวางหน้าร้าน แต่เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความหวัง เป็นตัวแทนโชคลาภ และที่สำคัญคือ แรงศรัทธาที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแม่นางกวักให้ลึกซึ้ง ทั้งประวัติ ตำนาน ความเชื่อ และวิธีขอพรที่คนโบราณนิยมใช้กันอย่างได้ผล ประวัติแม่นางกวัก จากตำนานสู่หิ้งบูชา ตำนานแม่นางกวักมีอยู่หลายสาย แต่ที่รู้จักกันดีที่สุดมาจากพุทธศาสนาเถรวาท ผสมผสานความเชื่อพื้นบ้านของไทย ว่ากันว่า นางกวัก คือบุตรีของพ่อค้าในสมัยพุทธกาล ชื่อว่าสุมนาเทวี หรือในบางตำนานเรียกว่านางเทพรัตน์ วันหนึ่ง นางได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระปิณฑปาติกะเถระ ผู้เป็นพระอรหันต์ ซึ่งเพียงได้ฟังธรรมจบ นางก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า ชีวิตจากเดิมที่ค้าขายฝืดเคือง ก็ค่อยๆดีขึ้น พออยู่พอกิน จนในที่สุดก็ร่ำรวยอย่างเหลือเชื่อ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นางมิได้ร่ำรวยเพราะโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่เพราะจิตใจเปี่ยมด้วยศรัทธา มีเมตตา ขายของซื่อสัตย์ ทำบุญไม่ขาด และเชื่อมั่นในคุณธรรม เมื่อถึงแก่กรรม นางจึงได้รับอานิสงส์ เป็นเทวนารีผู้ดึงดูดทรัพย์ ผู้ใดระลึกถึง ขอพรหรืออาราธนาไว้บูชา จะเกิดโชคลาภ โดยเฉพาะในเรื่องการค้าและการติดต่อกับผู้คน แม่นางกวักกับพ่อค้าแม่ขายไทย ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ร้านค้าต่างๆ โดยเฉพาะร้านทอง ร้านอาหาร ร้านของชำ มักมีรูปปั้นแม่นางกวัก วางไว้บริเวณหน้าร้าน หรือมุมหิ้งใกล้โต๊ะเก็บเงิน สังเกตได้ว่า แม่นางกวักจะอยู่ในท่ากวักมือขวา ซึ่งสื่อถึงการเชื้อเชิญลูกค้าให้เข้ามา ส่วนมือซ้ายมือถือถุงเงิน หรือมีผ้าคาดเอวแดงๆเป็นเครื่องหมายแห่งโชคลาภ และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ชาวบ้านยังคงเชื่อว่า การตั้งแม่นางกวักไว้ถูกทิศถูกเวลา มีการบูชาและระลึกถึงเสมอ จะเสริมการค้าขายให้ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้เริ่มต้นกิจการใหม่ มักมีความเชื่อว่า หากบูชาท่านไว้ตั้งแต่แรกเปิดร้าน จะช่วยเรียกลูกค้าได้มากเป็นพิเศษ ขอพรแม่นางกวักอย่างไรให้ได้ผล การขอพรแม่นางกวักไม่มีพิธีที่ซับซ้อน แต่อาศัยใจที่มั่น และศรัทธาอย่างจริงจัง ผสมผสานความสม่ำเสมอ ลองทำตามขั้นตอนนี้ หนึ่ง เตรียมของไหว้ ดอกไม้หอม เช่นมะลิ กุหลาบ หรือดาวเรือง น้ำเปล่าหรือพวงมาลัย ขนมหวานหรือผลไม้ นิยมใช้กล้วยน้ำว้า อ้อย ขนมถ้วยฟู ธูปห้าดอก บางสายใช้ธูปเก้าดอก สอง ตั้งจิตและกล่าวคาถา ให้ตั้งจิตสงบอธิษฐานด้วยถ้อยคำของตนเอง หรือจะใช้คาถานี้ก็ได้ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา วิสุโน จะมหาอิทธิ ฤทธิ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ อิทธิฤทธิ์แห่งแม่นางกวัก จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า โชคลาภวาสนา เงินทองไหลมาเทมา ลูกค้ามาอุดหนุนมิได้ขาด ขายดีทุกวันทุกคืน สาธุ สาม ทิศและเวลา วางหันหน้าทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ จุดธูปไหว้ในช่วงเช้าก่อนเปิดร้าน หรือก่อนออกขาย เคล็ดลับ พูดคุยกับแม่นางกวักทุกเช้า เหมือนพูดกับญาติผู้ใหญ่ เช่น วันนี้ช่วยดึงดูดลูกค้ามาเยอะๆนะคะ ทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้แม่นางกวักบ้าง จะช่วยเสริมพลังบุญ แม่นางกวักกับความเชื่อยุคใหม่ แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความศรัทธาในแม่นางกวักก็ยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย บางคนบูชาแม่นางกวักผ่าน เครื่องรางพกติดตัว เช่น ตะกรุด ผ้ายัน หรือแม้แต่จี้ห้อยคอ โดยเชื่อกันว่า แม่นางกวักสามารถกวักงาน กวักเงิน กวักคนดีๆเข้ามาในชีวิตได้ ไม่ใช่แค่ในแวดวงการค้าเท่านั้น ในยุคออนไลน์ พ่อค้าแม่ขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์หลายคน ยังนิยมบูชาแม่นางกวักเสมือนพลังใจ ยามยอดขายเงียบหรือช่วงออกแคมเปญใหม่ๆ สรุป แม่นางกวักคือภาพแทนของความซื่อสัตย์ ความเพียร ความศรัทธา และการไม่ยอมแพ้ในวิถีการค้าขาย การบูชาท่านคือการเตือนตนเองว่า ขยัน ซื่อสัตย์ มีเมตตา แล้วเงินทองจะไหลมาเอง และที่สำคัญ การขอพรแม่นางกวักให้ได้ผลดีที่สุดคือการขอแล้วลงมือทำ เพราะแม่นางกวักจะกวักโชคมาให้ แต่เจ้าของร้านต้องยิ้มรับให้บริการดี พูดเพราะตรงต่อเวลาด้วยเช่นเดียวกัน หากใครกำลังเริ่มต้นทำมาค้าขาย หรือกำลังท้อในธุรกิจ ลองหามุมเล็กๆ ตั้งแม่นางกวักไว้บูชาท่าน ด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วสิ่งดีๆ อาจค่อยๆกวักเข้ามาหาคุณได้ในไม่ช้า สาธุ